เอามา เอายกที่สองครับ คู่ต่อไปชัยชนะแจ้งมา 1,000 ครับ อ้าวแดงไมเคิลแหมดูครับโอ้ไมเคิลเอานิลมงคล แต่วันนี้แก้มือได้หรือเปล่าครับนิลมงคล โอ้ไมเคิลมีเบิ้ลขวาครับ เอาหลุดนิลมงคลขยับมาแล้ว ครับ 5,000 โอ้สู้กันสมศักดิ์ศรีคู่คาใจคู่ล้างตาครับ มา โอ้โหมาครับไมเคิล โอ้สู้กันสนุกครับในยกสองครับ เอาแล้วครับแดงไมเคิลน้ำเงินนิลมงคล นี่กำนันเทิดศักดิ์ครับกำนันเทิดศักดิ์สั่งเดินครับ โอ้ไมเคิลมีแค่ขวาเอาแม่หมัดขวาครับไมเคิลหมัดขวา นิลมงคลล็อกแม่ยัง หมัดขวาไม่โดนครับนิลมงคล โอ้ไมเคิล โอ้ เอาแล้วครับ โอ้มวยสนุกครับ เอานิลมงคล เอาใหม่ครับซ้อมอยู่สอธนาสินครับ ลูกศิษย์อาจารย์สมิงดำครับ สมิงดำชลบุรีอาร์ตมวยไทยครับตอนนี้มาอยู่กับค่ายสอธนาสินครับ ทีมงานสิทธิ์หม้อน้ำครับมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ครับ โอ้โหดูครับไมเคิล โอ้เอาคืนครับขวาเจอขวาขวาเจอขวา ขวาเจอขวาครับ โอ้หมดยกที่สองครับ ทีมงานชอช่างนิน ทีมงานผู้ใหญ่สมานชัยศรี เกษตรวิสัยครับน่าจะเป็นรายการของหนุ่มก๊อฟสารคามประกอบไปให้กำลังใจครับ2ที่เกษตรวิสัยครับ2 พฤศจิกาครับ ให้เจ้าเสือน้อยครับศีซ่าสอธนาสิน มาดูยกที่3ครับคนที่5ยกนะครับ เอาแล้วครับน้ำตาลูกผู้ชายมาแล้วไมเคิล น้ำตาลูกผู้ชาย มันต้องวัดกันแล้วครับ 5,000 แดงนี่ไมเคิลน้ำเงินนิลมงคลครับ จังหวะ ขวาเจอขวาครับ โอ้โหดีครับขวาครับ มาเป้าไมเคิล มาแก โอ้โหเอาจนได้ครับไมเคิลครับ ตามเสียงเชียร์ครับ เอานิลมงคลขวา ผมทองน้อยมา1,000ยก3ครับ คู่นี้5ยกครับ 5,000 แม่มวยเล็กๆครับ ช่วงนี้ช่างดินขายเข้าดอครับปีนี้ใช้ปุ๋ยนกปากห่างผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ เอานี่ครับโอ้ยนิลมงคลครับแม่กระชากมาเสียบครับ เอ้าขวาครับ ไมเคิล แกชกไปแกน้ำตาซึมไปครับไมเคิลครับมีสะอึกสะอื้น ดูครับ บทแกจะร้องแกก็ร้องบทแกจะออกอาวุธแกก็ออกครับไมเคิล เอานิลมงคลเดิน นิลมงคลครับ โอ้ ไม่ยอมอยู่ล่างครับไอ้เจ้านิลมงคล สมกับเป็นคู่ล้างตาครับสมกับเป็นคู่ล้างตาครับ โอ้สู้กันถึงเงินนะครับคู่ต่อไปครับอาจารย์ใหญ่ครับเชิญครับ
คู่ต่อไปนะครับ หล่อแท้นะครับ ศิษย์พี่น้องนะครับ ทองน้อยมีอยู่ 1,000 ครับ
ครับ เรายังมีคู่มวยให้ได้ชมอีกหลายคู่นะครับ1 พฤศจิกาก็จะลืมไปให้กำลังใจ รายการมวยดีที่หนองอาลีนะครับ เอาเดี๋ยวต้อง มีภาค3ครับ นี่เสียศักดาแก้มาแล้วต้องมีภาค3ครับ ยก4ครับอาจารย์ใหญ่ครับ
โอ้ถือว่าเป็นมวยต้นกล้าที่ถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ ฝากเลยครับมวยคู่นี้สนใจเทศกาลงานหอมแดงครับไปครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ โอ้ประเภทมวยชกแล้วได้ใจแฟนๆดี งานหอมแดงบอกยินดีต้อนรับครับโอ้ แม่
โอ้ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของทั้งคู่เลยครับ
ครับผม
โอ้นี่ครับสนุกสนานครับ แขนข้ามปีครับ เจ้าไมเคิลนี่เคยชนะเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วครับ เกือบจะครบปีครับ
โอ้วันนี้ ทางทีมงานคณะผู้จัดครับ โดยท่านผู้ใหญ่สุรพงษ์หนองว่าครับท่านผอ.สุรรัตน์อินทแสงครับ ต้องขอบคุณเป็นพิเศษครับกับท่านสันติศักดิ์ขาวดอนครับผู้ใหญ่บ้านพร้าวครับ มาทำหน้าที่การเงินได้อย่างสมบูรณ์ครับ ท่านมาพร้อมคุณนายครับ โอ้
ยกสี่ครับ ยกที่สี่ครับ ใส่กันไม่หยุดครับแดงไมเคิลนิลมงคลน้ำเงินหมดยกที่สี่ขอเสียงปรบมือครับ
โอ้
ภาค สามต้องมาแล้ว
ครับผม
ภาคสามต้องมาแล้วครับไม่ว่าจะจบยังไงในเสียศักดาบอกว่า มีไหมมีไหมนักกับ น้องฟาร์ม ไปกับ 2,000 เอาโอเค ยกสุดท้ายครับ คู่นี้นี่จบยังไงครับ อุทุมพรแดงน้ำเงินนี่จากเชียงในครับอำเภอเชียงในอุบลครับ
โอ้ จะล้างแค้นข้ามปีได้หรือไม่ครับ
5,000 5,000ครับ นี่ไอ้เจ้าซีซ่ามาลุ้นด้วยครับ นักชกเพื่อนร่วมค่ายครับสอธนาสิน เจ้าเสือน้อยครับ อ้าวไมเคิล แดง นิลมงคลน้ำเงินครับ มาพอมันได้ร้องนี่เรี่ยวแรงไม่รู้มันมาจากไหนครับ นี่ครับนี่ครับไมเคิล แต่ว่านิลมงคลนี่แกสู้สุดหัวใจเลยครับ โยกโยกโอ้แรงแข้งครับ โอ้ยดูครับขวาเจอขวาขวาเจอขวาครับ โอ้ต้องยอมรับครับ มันชกกันเกินค่าตัวครับ โอ้ เอาแล้วครับ ไม่จบนะเกมไม่จ จบนะ เกมไม่จบครับ มวยไทยไก่เดือครับอาจารย์ใหญ่ครับ
ครับผม
โอ้สนุกสนานครับแบบนี้ครับ โอ้โหเอายังมาครับขวาครับ โอ้แต่ว่าไมเคิลนี่แก ดูครับ หมดยกสุดท้ายครับ อ้าว โอ้ชูไปที่มุมแดงน้ำเงินอย่าเพิ่งลงน้ำเงินอย่าเพิ่งลง น้ำเงินอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวถ่ายรูปไปแก้มือกันงานหอมแดงครับเสียศักดาถ่ายรูปไปหน่อยเอาไปแก้มือกันงานหอมแดง24 มกราครับ ท่านนายกรักชาติ เดี๋ยวเอาเฉพาะนักมวยก่อนเอาเฉพาะนักมวยก่อน เอา